วันนี้
ครับ
วันละ
วันนี้ก็เรียกว่าเป็น fan meet นะครับผม Jungle ของ The Sign ของพวกเรา
ครับ
ครั้งแรกเนาะครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่เป็นแฟนมีตเต็มๆของ
ครั้งแรก
The Sign นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเรื่องยามงามดีอีกเหมือนกันครับ ที่เรามาร่วมสนุกกันน้องๆหลายๆคนก็เรียกว่าซุกซ้อมนะครับผมทั้งโชว์เองนะครับผมกิจกรรมต่างๆ ร้องเพลงกันด้วยนะครับผมเต้นกันนี่คือสุดๆเลย
สุด
เสียงวันนี้ก็คือแหบกันหมดทุกคนเพราะว่า
เสียงแหบทุกคนนะ
ซ้อมกันมันมากนะครับแม้แต่ผมเองก็แหบไปด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมทุกคนได้รับความสนุกเต็มที่จัดเต็มแน่นอนนะครับผมกับ Jungle ในวันนี้นะครับ
ได้ข่าวว่าคุณทุ่มเทกันหนักมากทั้งซ้อมทั้งเต้นทั้งทุกอย่างเลยเต็มที่
ใช่ครับทุ่มเทกันหนักมากครับ นี่พี่แก๊ปนะครับผมทุ่มเทจนกล้ามขึ้นเลยครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะครับ
ที่จริงแล้วความพิเศษของวันนี้มันมวลหมู่ทั้งหมดมันมีอะไรยังไงกันบ้างอ่ะ
จริงๆมันเป็นโอกาสดีเนาะนะครับผมในการเป็นแฟนมีตที่เป็นการรวมตัวกัน แล้วก็เราไม่เคยทำโชว์กันขนาดนี้มาก่อน
ใช่
นะครับผมในการที่รวมตัว The Sign ทุกคนมารวมกัน ซึ่งวันนี้ครับเราจะได้แบบโชว์เต็มๆให้พูดแต่ละคู่ดีกว่าความพิเศษของเขานะครับผมอ่ะคู่คุณก่อนบิลลี่เบ๊บยังไงครับ
โอ้ถ้าคู่ของพวกเราวันนี้ทุกคนแบบว่าจะอยู่ในความแบบอยู่ในภวังค์
เออ
ในภวังค์แล้วทุกคนจะต้องไม่ได้ออกไปไหนแน่
ทุกคนจะโดนมนต์สะกดครับ มนต์สะกดคือละสายตาไม่ได้บอกเลย อันนี้โชว์คู่นะ
โชว์คู่
โชว์เดียว
ด้วย
โชว์เดียวของคุณวิลลี่เป็นไงฮะ
โอ้โห ร้อนแรงไม่มีอะไรร้อนแรงไปมากกว่านี้แล้วผมบอกเลย
อุ้ย
ครับเพราะเมื่อวานแอร์ไม่เปิด
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ร้อนแรงร้อนแรงจริงๆนะครับผม
โชว์ร้อนแรง ครับ
ของพี่เบฟร้อนแรงไหมครับ
โชว์เว็บก็ร้อนแรงเหมือนกันครับผม แต่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็ต้องรอติดตามดูครับ
ครับนี่เขาเป๊ะเขาเป๊ะมาก
แต่พอโชว์คู่นี้ไล่มนเลย
ไล่มนต์
แน่นอน
ครับบอกเลย
นะครับเอาภูมิมากดีกว่าบางแนวภูมิแท็กภูมิแท็กไป
แท็กเหรอเรียกว่าคู่ของเราเรียกว่าคู่หยุดเวลาดีกว่าครับ
เฮ้ย
หยุดเวลาเลย
ใช่สายตาต้องจับจ้องมาที่พวกเราเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นอะไรที่ slow แต่ว่าความจริงอ่ะมันเป็นเวลาปกตินะแต่เราบอกแล้วคู่เราคู่หยุดเวลาครับ
มันเหมือนกับแบบความสุขเวลาแห่งความสุขมันจะผ่านไปแบบ
รวดเร็ว
รวดเร็วรวดเร็ว
บอก
เอาแล้วของคุณแล้วครับคุณเฮงครับ
ครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมาทั้งโชว์เดี่ยว
เฮ้ย
โชว์ขี้
เฮ้ย
โชว์กลุ่ม
แปลกๆอ่ะโชว์
ไม่เราไม่มีโชว์คู่กับเขาไง แต่เรามีโชว์ขี้จะขี้สามขี้ห้าต้องรอลุ้น
เริ่มปวดท้องแล้วครับ
เราไปทุกที่เลยนะเนี่ยน่ะ
ทุกที่ครับทุกที่เรียกได้ว่าต้องขอบคุณเซ้นต์ ศุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนาด้วย
ครับผมเต็มยศเลยครับ
มาเต็ม
มาเต็มนะครับ
ต้องเตรียมไว้ก่อนเรื่องหน้าจะได้มีอีก
เอาฝั่งนี้บ้างเลยสองคนนี้นะครับผมพี่แก๊ปไพ
แก๊ปป่ะ
ก็เป็นโชว์ที่บอกเลยว่าหนักแน่นมากดูเดือดมากครับตั้งแต่วันที่ซ้อมแล้ว
ผมเชื่อผมเชื่อ
ครับ
โชว์
ก็อยากให้ดูเพราะว่าทุกคนตั้งใจซ้อมมากผมก็ตั้งใจซ้อมมากเหมือนกัน
เขาซ้อมเดือดมากจริงนะครับพี่แก๊ป
ใช่
เพราะว่าเสื้อยืดตัวเนี้ยเปลี่ยนไป 6 ตัวแล้วเพราะในโชว์มันฉีก
เขาแค่หายใจอ่ะ
เราจะมีรวมกลุ่มหรือว่าเราจะมี special guest มาไหมของเรา
อุ้ย
ผมเองเลยเหรอครับ
ใช่ของเรามีไหม
Special guest ของโชว์ผมใช่ไหม
ใช่
เพราะ
บาเบลบาเบล
แค่โชว์ผมก็เดือดแล้ว
นี่
ใช่
ทีนี้ถ้าบอกทั้งหมดวันนี้ต้องมี special guest
มีครับมี
ผมนี่แหละครับ special guest บอกเลยก็ได้ครับ
อ้าว
เลย
ไม่เพราะเรา on air ทีหลัง
แต่ว่ามีอีก
มีใช่ใช่คือไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับจริงๆมีน้องๆน้องๆมาด้วยอะไรเงี้ยครับแต่เรามาดูกันลุ้นกันว่าใครเป็น special guest ในวันนี้บ้างนะครับผมรับรองว่าคือแม้แต่ special guest เราโชว์ก็จะเต็มเหมือนกัน นะครับผมอย่างของผมเองผมบอกเลยผมพาไปย้อนยุคหน่อยนะครับผมกลิ่นไอผมหลายๆคนดูโชว์ผมอยู่แล้วจะโยกโยกเต้นเต้นๆนะครับวันนี้ก็โยกโยกเต้นเต้นๆแต่อาจจะไม่ได้มาแรปเหมือนปกติ ประมาณนั้น
มีท่าเต้นไหมครับ
อะไรนะครับ
มีท่าเต้นไหมครับ
อุ้ยบอกรู้เลยบอกรู้เลยคำใบ้ T-Pop
เป็นกิมมิคเป็นกิมมิค
ใช่
คำใบ้ T-Pop
จริงๆจริงๆ
T-Pop
ประมาณนั้น
พี่สไปร์อะโลกของเราเป็นยังไงครับ
ผมพาทุกคนไปหลับฝันดีครับ เป็นโชว์ทำให้ทุกคนหลับก็คือดูแล้วหลับไปเลย ไม่ตื่นไม่ตื่น
นะครับแต่ว่าสนุกทุกโชว์ครับ อยากให้ทุกคนติดตามมาจริงๆในวันนี้ครับ
อยากโชว์ทั้งหมดทั้งมวลที่เราทุ่มเทกันมาเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะได้ตอน run through ไปแล้ว
ครับ
พอเห็นโดยคร่าวๆแล้วเป็นไงบ้างครับมันแบบว่า
จึ้ง
มันว้าว
ว่ามันจึ้งครับ คือจริงๆ run through ของเราอ่ะ ก็ยังไม่เต็มเท่าเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันเต็มๆอีกครับ เพราะว่าอย่างเมื่อวานอุปกรณ์บางชิ้นยังติดตั้งไม่เสร็จเราติดตั้งเสร็จอย่างเมื่อวานเองแดนเซอร์เราแค่เป็น run through มาบางส่วน แต่วันนี้เราจะเป็นแดนเซอร์จัดเต็มครับ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นเต็มๆไปด้วยกัน ซึ่งพวกผมก็เห็นเต็มๆกันในวันนี้ด้วย ใช่ที่ยิ่งกว่าตอน run through ครับ
แอบดูอยู่ข้างหลัง
สำหรับแฟนๆที่แบบว่าเตรียมตัวมาร่วมสนุกกับพวกเราบางคนยังไม่มีโอกาสมาเนอะมีโอกาสซื้อบัตรทางในทางออนไลน์
ออนไลน์ได้ครับ ตอนนี้ก็ยังออนไลน์ได้อยู่ ใช่ครับ ออนไลน์ได้อยู่ ยังดู rerun ได้ครับ ยังดู rerun ซื้อออนไลน์ดู rerun ได้ รวมถึงว่า เออเรามีเป็นซีรีส์ด้วยช่วงท้ายนะครับผมที่นะครับหลายๆคนรอคอยเป็น EP พิเศษ EP สุดท้าย
ถ้าใครที่มาวันนี้ไงจะรับชม
ใช่ คือวันนี้ครับ ใครดูเรียกว่า fan meet จบแล้ว เราจะมีเป็นแบบว่า EP ท้ายสุดของ The Sign กันของลางสังหรณ์กัน
Special episode
ใช่ครับผมซึ่งถ้าใครบอกว่า เอ๊ะ อยากดูอยากดูเหลือเกินทำไงดีซื้อบัตรทันนะครับ ออนไลน์ซื้อทันอยู่นะครับเข้ามาซื้อกันได้
พอ spoil ได้ไหมพอ spoil ได้ไหม
อ่ะอยาก
นี่ไง spoil
อ่ะผมนี่แหละครับผมอีกแล้ว
นี่ไง spoil
คือ EP
End credit
EP แล้วที่เรา end credit ตอนดูแบบว่าช่วงท้ายครับ ผมโผล่มาใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะมาดูกันว่าผมโผล่มาทำอะไร
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะสกุณา
นพรุต
และนี่ก็
คุณคือใคร
คุณคือใคร
นะครับผม
คุยกัน
ถูก
ใช่ครับ พี่น้องที่พลัดพรากได้เจอกันแล้วประมาณนั้นครับ
โอเคงั้นฝาก
นี่ให้เขาฝากดีกว่าคุณสองคนยังไงครับ
ผมก็วันนี้นะครับก็ฝากด้วยครับกับ fan meet แรกของพวกเราครับ ก็ Lost in the Jungle นะครับ กับนายพรานทั้ง 7 คนบวกกับ Special Guest ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโชว์คู่โชว์เดี่ยว รับรองว่าพวกเราซ้อมมาอย่างดี มันแน่นอนครับผม
มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับ วันนี้นอกจากที่มีโชว์แล้วพวกเรายังมีภารกิจเก็บรวบรวม rune stone ในธาตุต่างๆ มาดูว่าแต่ละโชว์แต่ละภารกิจของเราจะผ่านไปได้ยังไง ให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับ
ครับ
ครับ
กับโชว์ครั้งนี้แล้วมันจะมี fan meet ต่างประเทศด้วยใช่ไหม
อ๋อพรุ่งนี้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะไปเป็นภาคต่อที่ญี่ปุ่นกันชื่อธีมว่าอะไรครับเบฟครับ
ญี่ปุ่น
Walk by the river
โอ้โหพี่เซนก็รวดเร็วเกินบางทีอะ
ส่งให้ส่งให้
Walk by the river ครับ
Walk by the river ครับ
วันนี้เราเข้าป่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลงน้ำกัน
ลงน้ำกันที่ญี่ปุ่นนะครับ
นะครับ ถูกต้อง
แต่ยังมีอีกหลายประเทศไหมที่เราจะไปกันต่อ
มีครับ ตอนนี้ยังมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรออีกใจอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวรอทางผู้จัดของแต่ละประเทศเนี่ยจะรอประกาศก่อนแล้วเราก็จะบอกว่าจะมีไปประเทศไหนบ้างครับ ใช่ครับ
ต่างประเทศรอได้เลย
รอได้เลยครับรอได้เลยครับ ถูกต้องครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ฝั่งไหนก่อน
ครับ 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 ครับ